สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วที่ลงคลิปไปถามผู้รู้ไปนะคะว่า ยาง พัน rrit 3904 ที่ว่ายืนต้นตาย เกิดจากสาเหตุอะไร ก็มีหลายคอมเมนต์ที่มาบอกกันว่า อาจจะเกิดจากการขาดน้ำ หรือเกิดจาก ปลวกแทะที่รากใต้ดิน แล้วก็หลายๆคอมเมนต์ที่มาบอกกัน วันนี้ก็เลยอยากมาพิสูจน์ว่า เกิดจากสาเหตุอะไร แต่ที่สงสัยมากที่สุดก็คือ อาจจะปลวก แทะที่รากหรือเปล่า เพราะว่า ส่วนเนี้ยปลวกเยอะมากค่ะ ก็เลยวันนี้มาพิสูจน์กันว่าเป็นอย่างที่ คอมเมนต์ที่ ทักมาลองดูกันนะคะ เราจะขุดขึ้นมาเลยว่า ข้างล่าง โดนปลวกแทะหรือเปล่า วันนี้อุปกรณ์อาจจะไม่พร้อมเพราะว่า คงไม่ได้เข้าสวนอีกวันนึง ลูกสาวต้องไปทำงาน กลุ่มที่โรงเรียน แน่นมากเลยค่ะ ลองดึงดู อึ๊บยังไม่ได้อึ๊บยังไม่ได้ อย่างแน่นเลย ปุ๋ยที่ใส่ไว้ยัง ไม่ละลายเลยอะ ราก เหมือนรากเขาจะไม่เดินเท่าไหร่ค่ะ รากออกจากลำต้นไม่ไปเท่าไหร่เลยอะ รากฝอยไม่เยอะ อุ้ยแต่ทำไมแน่นมากเลยอะ เพราะตอนปลูกก็ขุดลงลึกมาก แต่ว่า พิสูจน์ดูแล้ว ถ้าว่าปลวก ไม่น่าจะใช่ค่ะ น่าจะเป็นที่ว่ารากเขาไม่เดินหรือเปล่า เพราะรากฝอยเขาตรง ลำต้นไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ว่ารากข้างล่าง ก็ถือว่าลงลึกแล้วนะ แต่ทำไมเขาถึงยืนต้น รากเขาแน่นมากแล้ว ถ้าผม โอ้ ได้มาแล้ว เพื่อนๆว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะ เพราะว่า ดูจาก ถ้าว่าปลวกแทะที่ราก ก็ไม่ใช่ เพราะรากลงลึกแล้ว เป็นพันธุ์ใหม่ที่ ยังไม่มีใครมาให้ความรู้เท่าไหร่รู้แต่ว่ากยท.รับรองว่าเป็น พันธุ์ยางที่ให้ ผลผลิตดี ชั้นหนึ่ง แค่นั้นเองแล้วเราก็ ลองปลูก เป็นที่แรกของตำบลนี้ ถามผู้รู้อีกรอบค่ะดูให้หน่อยค่ะเกิดจากสาเหตุอะไร ทักคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยค่ะขอบคุณมากนะคะ